สวัสดีครับร้านสมจิตการช่างนะครับอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร มาดูโครงเครื่องเจาะไฮดรอลิกตัวใหม่ของเรานะครับ ขึ้นโครงแล้ว นี่ก็เป็นเสา นะครับทีมช่างเขากำลัง ช่างหลุยเขากำลัง เย็บประกอบอยู่ มันจะเป็นประกบแล้วก็ถอดเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ ตัวจับ ครับ รางเสาสูง ตัวแท่นอยู่โน่นนะ
อีก2 นิ้ว
อีก2 นิ้ว เปลี่ยนได้หมดนะครับ เปลี่ยนได้หมด
หาเส้นเติม
ฮะ15 มิลบ่
หาเส้นเติม
15 มิล ตัวเล็กสเปคใหญ่นะครับจัดให้เลยก็ จะขึ้นมาประกบกับชุดนี้ นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นชุดวางกระบะ
50
ติดต่อสั่งทำเข้ามาได้นะครับอันนี้จะย่อลงอีกนะเพราะว่าตัวเดิมมันสูงไป ก็จะย่อลง หน่อยนึง
เดิม70
ย่อลง10 เซน นะครับตัวนี้แต่ลูกค้าก็ ชอบแบบไหนก็สั่งได้นะครับ สั่งได้คุยกันได้ราคานะครับเรื่อง ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหน เจาะแอร์เจาะน้ำวน2ระบบนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปขึ้น แท่นแฟนเก่านะครับเดี๋ยวก็จะไปขึ้นตรงนั้นแหละ โอเค ขอบคุณครับ